รถบ้านกับรถเต็นท์รถแบบไหนดีกว่ากัน วันนี้ win cars ไปหาคำตอบให้คุณแล้ว จากการศึกษาของผมในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะไม่ว่าจะเป็นรถบ้านหรือรถเต็นท์เนี่ยหรือรถเต็นท์และรถบ้านเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อได้ตามความต้องการของผู้ซื้ออยู่แล้ว ถ้าหากว่าคุณมีความรู้ดูรถมือสองเป็น แล้วก็มีความจำเป็นต้องใช้เนี่ยถือว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยแหละ สำหรับข้อดีของ รถ บ้านเอารถบ้านก่อนก็แล้วกัน รถบ้านเนี่ยมันจะมีข้อดีที่ทำให้คนส่วนใหญ่นั้นอยากได้นั่นก็คือเป็นรถที่ใช้งานค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่จะใช้งานเฉพาะในครอบครัวอาจจะพ่อแม่ลูก หรือบางบ้านอาจจะใช้งานแค่คุณพ่อคนเดียว รถแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นรถที่ ประเมินสภาพรถได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำสูง เพราะว่ามันมักจะมี การเอาเข้าศูนย์ทุกระยะ ขับคนเดียวพฤติกรรมการขับขี่ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่นักซิ่ง รถแบบนี้มันจะคงความสภาพ ดีสภาพใหม่ และก็หลายๆคันส่วนใหญ่ก็อาจจะมีเลขไมล์น้อย ในระดับที่ ต่ำกว่า รถทั่วไปก็ได้ อย่างเช่นถ้าหากว่ารถใช้งานทั่วไป อาจจะใช้งานปีหนึ่งสองหมื่นโล แต่ถ้ารถบ้านบางคันบางที่เนี่ย อาจจะใช้งานเพียงแค่ปีละหมื่นโลเท่านั้นเอง ผ่านไปสิบปีแล้วเลขไมล์ยังไม่ข้ามแสนก็มีนะ นี่ก็คือเสน่ห์ของรถบ้านก็คือคนเขาต้องการรถสภาพดีคุณภาพดีตรวจสอบได้ แล้วก็ใช้งานไม่หนัก ซื้อไปแล้วก็ปัญหาในการใช้งานน้อย นี่นี่คือข้อดีของรถบ้าน ทีนี้ข้อเสียของรถบ้านคืออะไร ข้อเสียของรถบ้านถ้าคุณซื้อคุณจะไม่มีการการันตีจากผู้ขาย หลายๆ ครั้งคุณจะต้องไปโอนเอง ทุกอย่างคุณต้องทำเองหมด แล้วก็ตรวจสอบสภาพเอง ผู้ขายเขาจะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น นี่คือข้อเสียของมัน ถ้าหากว่าคุณซื้อมาแล้วมันเกิดปัญหาเครื่องเสียเกียร์พังชุล่ำหลวม คุณก็ต้องซ่อมเองจ่ายเงินเอง แบบนี้นะ นี่คือลักษณะของรถบ้าน และเวลาไปดู คุณก็จะต้องนัดหมาย มันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของบางคนเจ้าของรถเนี่ยเขาอาจจะ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ คุณจะต้องนัดดูเสาร์อาทิตย์ ซึ่งมันไม่สะดวกเหมือนเต็นท์ ส่วนใหญ่เต็นท์เนี่ยเขาจะเปิดทุกวันใช่ไหมฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเปิดทุกวันแล้วก็แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาแบบนี้อ่ะแต่รถบ้านมันไม่มีเวลานะ เขาอยากจะขายวันไหนก็ได้ เขาอยากจะบริการคุณ หรือไม่บริการก็ได้ คุณจะต้องเป็นฝ่ายรุกหาเขา และรถบ้านก็จะมีตัวเลือกที่น้อย เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นรถเต็นท์อ่ะเดี๋ยวคุณรู้ข้อดีข้อเสียของตัวเต็นท์แล้วรถบ้านแล้วต่อมาก็จะเป็นข้อดีข้อเสีย ต่อมาก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของรถเต็นท์ ข้อดีของ รถเต็นท์ก็คือมันมันเยอะหาได้ง่าย มีทุกวันมีให้เลือกหลากหลายมากมาย และสะดวกสบาย ตลอดจนการการันตีหลังการขายจากเต็นท์ ส่วนใหญ่เต็นท์รถมือสองเนี่ยมีการการันตีหลังการขายเครื่องกล่องเกียร์อยู่แล้ว โดยเฉพาะรถที่ ใหม่ๆรถห้าปีเจ็ดปีเนี่ยส่วนใหญ่มีการการันตีจากทุกเต็นท์อยู่แล้วมีการการันตีจากเต็นท์ส่วนใหญ่อยู่แล้วที่ผมเจอนะแล้วก็ความเป็นมืออาชีพความเป็นผู้เชี่ยวชาญ ระบบต่างๆมัน support หมดมีบริการหลังการขายอย่างครบวงจรมีทีมงาน ช่วยเหลือ service หลังการขายมี roadside service เกิด รถเสียกลางทางก็มีคนช่วยแล้วก็มีอู่ มีการ service ในบางเต็นท์ก็จะมีอู่ service ครบวงจรเลยตลอดจนการโอนเล่มทะเบียนหรือว่าทุกอย่างเนี่ยเต็นท์จะโอนเต็นท์จะ ดูแลคุณหมดเลยนี่คือข้อดีของรถเต็นท์แต่ข้อเสียหรือข้อระวังของรถเต็นท์ก็คือคุณจะต้องระวังบางทีเนี่ยเต็นท์เขามีการปรับสภาพมาแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ทำทุกจุด บางอย่างเขาอาจจะปิดบังไม่บอกเราอย่างเช่นอาจจะเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือเป็นรถที่เลขไมล์ สามสี่ แสนแล้วอาจจะ กรอไมล์กลับมาอยู่ที่ประมาณ แสนนิดๆแสนกลางๆ อะไรลักษณะนี้หรือไม่มีประวัติ ให้เราดูว่าเออรถคันนี้มันเคย ทำอะไรมาบ้างเขาทำลายประวัติเขาทำลายหลักฐานหรือว่าซ่อนเร้นไม่ให้เราเห็นนี่ก็คือ ข้อที่ต้องระวังในส่วนของรถเต็นท์และนอกจากนั้นก็อาจจะต้องระวังในส่วนของบางทีเนี่ย การการซื้อกับเต็นท์เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการหลอกขายรถย้อมแมวใช่ไหม หลอกขายรถย้อมแมวก็คือรถที่ ไม่ดีเครื่องเสียเกียร์พังหรือว่าบางทีอาจจะเป็นรถที่ สวมซากสวมทะเบียน เป็นรถผิดกฎหมายรถหลุดจำนำ รถหนีไฟแนนซ์พวกนี้เนี่ยอาจจะเอามา หลอกขายให้กับ คนที่ไม่รู้ก็ได้อันนี้ก็คือรถเต็นท์นะถึงแม้จะเป็นรถเต็นท์ก็มีเหมือนกันเพราะว่าเต็นท์เนี่ยก็จะมีทั้งเต็นท์ที่ดีแล้วก็เต็นท์ที่ ไม่ดีหรือว่าเต็นท์หลอกลวงลูกค้านั่นเองฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะซื้อกับ รถบ้าน ก็มีการหลอกลวงนะ รถเต็นท์ก็มีการหลอกลวงฉะนั้นคนไหนไม่ดีเนี่ย win cars เราก็ต่อต้านอยู่แล้วด้วยความปรารถนาดีจาก win cars ผู้นำต่อต้านรถย้อมแมว